สวัสดีครับ อยู่กับผมเบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ โอ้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  หลุมลึกมากครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมทีมงานสอสมชัยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ย้ายที่ใหม่ครับ ขุดลอกหน้าดิน ใครขับรถเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกันนะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ยโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนนะจ๊ะ
เข้าไปทำอะไรว่าทางก็ทางตันแล้ว
อะ อะไรนะ ทำไมนะ
ว่าทางตันแล้วเขาจะเข้าไปทำไม
อ๋อ นี่นะครับ
จอดแล้ว
จอดแล้วบ่ โอ้ยมาไม่ทันเมื่อกี้ไปอยู่คันเล็กมา
นี่ว่าจะไปดูคันเร่งเหมือนกัน
บ่ อย่า
หมดงานแล้ว
หมดงานแล้ว นี่เด้เหลือตั้งเยอะนี่
นี่มันเยอะเยอะแต่ที่
<laughs> จะหมดที่เทแล้ว โอ้โห มาไม่ทันนะครับ ก็จะเก็บรถแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้มัวไปเลาะอยู่กับคันเล็กนะครับ มาไม่ทันคันใหญ่ นี่นะครับ ระหว่างทำงานระหว่างพักก็ เช็ครถกันหน่อยครับดูแลกันหน่อย ตูดงามๆครับผม มาบทท่านเพิ่นไว้ ไอ้ทา สอสมชายนะครับ ชื่อนี้การันตีคุณภาพครับผม นี่นะครับ ขุดลอกหน้าดินสวยๆครับผม หมดที่เทแล้วเพิ่นว่า ติดติ๊กเกอร์ได้สวยนั่นนี่ นี่นะครับ สดทรงองค์เอว บวกของแต่ง นี่นะครับ ผักเท้า กระจกนาซา ได้ยินแต่เสียงตะและไปแล้วนั่น
เดินมาคว้าแขนแล้วไง
อ๋อ
ถ้าเข้ามาก็ตักให้อยู่นะ
ครับ ถ้าความแขนแบบนี้รู้เลยครับหมดงาน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับฝากช่องเบสรินด้วยนะครับ ลูกชายเท่าแก่ครับ หมดที่เท อ่ะ ไปจอดรอเขาทางนู้น เอ้ยเจ้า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  <laughs> หมดงานแล้วครับ โอเคครับผม ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ